สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV กันอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้ผมก็แกะนะครับแกะวิธีการเล่นมา 2 วันเนาะแล้วก็เอามาให้ท่านผู้ชมนะรับชมดูนั่นเองนะครับว่า เรา ทีมชาติไทยเราฟุตบอลไทยเราเรียนรู้อะไรจากฟุตบอลเอเชียนคัพในครั้งนี้เนาะแล้วก็มีข้อผิดพลาดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรามาดูกันนะแล้วก็เราควรจะปรับปรุงพัฒนาส่วนไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้ววิธีการเล่นของเอเชียเขายกระดับประมาณไหนเราจะได้ยกระดับตามเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคครับก็มาดูในส่วนของ ประเด็นแรกก่อนนะที่ผมเอามาให้ท่านผู้ชมดูนั่นเองนะครับในเรื่องของ การนะเรื่องของบอลจังหวะเดียวนะ บอลจังหวะเดียวสำคัญมาก บอลระดับเอเชียเนี่ยแม่งบอลจังหวะเดียวนี่สำคัญโคตรๆเลยบอล 1-2 จังหวะเดียว one touch two touch นี่ต้องแม่นยำจริงมาดูจังหวะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นจังหวะที่เราบิวอัพขึ้นมานั่นเองครับ บิวอัพขึ้นมา ก็เป็นจังหวะที่เราออกบอลเนาะไปทางฝั่งซ้ายอุ้มธีราทรเนาะ อันนี้ไปทางอุ้มธีราทรก็เซตบอลมานะครับบิวอัพปุ๊บ จังหวะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ตามหลักแล้วเราต้องเล่นเคาะบอล 1-2 ใช่ไหมครับแต่จังหวะนี้ก็เป็นทางด้านน่าจะเป็นปฐมพลมั้งที่ เล่นห่วงบอลมากไปหน่อยเล่นบอลมากจังหวะไปหน่อยก็ทำให้โดนบีบไล่ต้อนจนได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ จังหวะนี้ควรเนี่ยอย่างที่ผมทำกราฟิกให้ท่านผู้ชมดูนะจังหวะนี้อุ้มธีราทรออกบอลมาดีนะแทงแนวลึกขึ้นมาใช่ไหมครับ ปึ้งขึ้นมาจังหวะนี้ปฐมพลต้องเคาะกลับมาพื้นที่ว่างที่อุ้มธีราทรกำลังวิ่งเติมขึ้นมาใช่ไหมครับจังหวะนี้แต่กลับเป็นว่าทางด้านปฐมพลก็ไปเล่น ไปจับ1จังหวะ2จังหวะ3จังหวะ4 5คราวนี้เล่นมากจังหวะละคราวนี้ก็โดนไล่ต้อนเลย จังหวะนี้ครับก็โดนไล่ต้อนไปเลยนะ แล้วก็ ทำให้มุมมันปิดแล้วก็ออกบอลไม่ได้นะสุดท้ายก็เสียบอลโดนตัด transition ไปได้ เนี่ยคือบอลจังหวะเดียวสำคัญมากนะครับในเรื่องของบอลระดับเอเชียเนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวะนะครับ อันนี้ถือว่าอย่างนี้คือตัวอย่างที่ดีนะครับว่า เราจะมีบางช่วงเท่านั้นแหละที่แบบว่าเล่นบอลจังหวะเดียวแล้วทำให้เราแก้ pressing ได้นั่นเองนะครับเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ดีว่าเราเล่นบอลจังหวะนี้เห็นไหมครับปุ๊บ เขาวิ่งเข้ามาปุ๊บเห็นไหมครับ transition เร็วเห็นไหมครับปุ๊บวิ่งขยับตามเนี่ยเห็นไหมครับ ทำให้เราย้อนไปดูนะครับท่านผู้ชม นะครับ เนี่ย1 2เห็นไหมครับโดนบีบเข้ามาอย่างเงี้ยแก้ pressing แก้วิธีการเล่นกลยุทธ์แก้เกมแก้ pressing ก็คือว่า เวลาโดนบีบดันสูง high pressing ใช่ไหมเราต้องเล่นบอลจังหวะเดียวออกมาแล้วต้องแม่นด้วยเนี่ยระดับเอเชียมันเล่นอย่างนี้กันหมดนะครับมันเล่นอย่างนี้กันหมด อันนี้เราจังหวะนี้เราถือว่า anti pressing หรือว่าแก้ pressing ได้ดีนะผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะว่าวิธีการวิ่งของนักเตะวิธีคิดนักเตะไทยกับนักเตะญี่ปุ่นที่เขาวิ่ง วิ่งเติมเนี่ยวิ่ง overlap อ่ะเขาเรียกว่าวิ่ง overlap อ่ะเขาต่างจากเราเนาะต่างจากเราซึ่งบอลในระดับสูงมันใช้เยอะอยู่แล้วนั่นเองนะครับ นะครับอย่างเงี้ย อ่ะจังหวะต่อมาครับอ่ะมาต่อเนื่องในเรื่องของการเล่นบอล overlap เนาะการวิ่ง overlap อันนี้มาเรียนรู้จากคู่แข่งเรา ว่าเป็นอย่างไรนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นจังหวะที่เซตเกมบุกของทางด้าน อุซเบกิสถานนั่นเองครับนัดที่เราเล่นเห็นไหมครับท่านผู้ชม ว่าสไตล์นี้เราเห็นเยอะเลยในระดับเอเชียการวิ่ง overlap การวิ่งเติม overlap นะครับด้านข้างด้านตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยวิ่งสอดอ่ะเรียกเขาเรียกว่าบ้านเราเรียกว่านะวิ่งสอดใส่วิ่งสอดใส่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับจังหวะอย่างเงี้ยพอนักเตะ เพื่อนร่วมทีมได้บอลเนี่ยเขาจะรู้งานเลยว่าเอ้ยจะเล่นจะต้องวิ่งเติมยังไงเนาะจะวิ่งเติม overlap ยังไงทำให้เพื่อนอ่ะ มีทางเลือกในการออกบอลออกซ้ายก็ได้ตบเข้าในก็ได้หรือวิ่ง overlap เติมเข้ามาด้านในก็ได้ด้านในก็ได้หรือว่าก็ ริมเส้นต่อก็ได้เห็นไหมครับทำให้เพื่อนมีพื้นที่เล่นเห็นไหมครับวิ่งเติมมาเนี่ย นี่ตบมาเข้าในใช่ไหมครับมีตัวเลือกให้เล่น ฟึบก็บิวอัพมานะครับ เล่นบอลจังหวะเดียวเห็นไหมครับมีตัว overlap เห็นไหมครับมันมีตัวเลือกให้สามารถเล่นบอลต่อได้ จังหวะต่อเนื่องท่านผู้ชมดูจังหวะสังเกตจังหวะต่อเนื่องนะครับการวิ่ง overlap ของทีมระดับเอเชียอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเขาจะรู้ทันทีว่าจะต้องวิ่งเคลื่อนที่อย่างไรเข้ากดดันเข้าไปในกรอบเขตโทษอย่างอุซเบกิสถานเนี่ยผมเคยวิเคราะห์ไว้แล้วว่าอุซเบย์จะเป็นบอลที่เป็นบอลสไตล์ไล่ล่าตลอดเวลานั่นเองนะครับเห็นไหมครับปึ๊บเห็นไหมครับมีพื้นที่ว่างเห็นไหมครับเขาส่งสัญญาณให้กับเพื่อนร่วมทีมละนะวิ่งสอดแต่จังหวะนี้เราก็ทำได้ดีนะครับจังหวะไหนชมจังหวะดีเราก็จังหวะนี้เราอ่านทางบอลโอเคอยู่ในการตัดบอลเนาะ ได้ดีอยู่อันนี้มาให้ดูนะครับวิธีการเล่น overlap จังหวะต่อมาครับท่านผู้ชม ไปเร็วๆนะครับ อันนี้เป็นจังหวะการเล่นบอลเท้าสู่เท้าอุซเบย์จะเป็นสไตล์ที่แบบว่าเล่น อารมณ์เหมือนฟุตซอลสนามใหญ่อะท่านผู้ชมครับ basic การรับส่งบอล1จังหวะ2จังหวะเท่าที่ผมดูเนี่ย การเดินทางของบอลอะรวดเร็วนะครับน้ำหนักการส่งเห็นไหมครับปึ๊บการสวิตช์บอลมา การสวิตช์บอลแล้วขยับตามโมเมนตัมของบอลนะครับ นะครับคือจะสังเกตว่านักเตะอุซเบย์เวลาเซตบอลอ่ะเขาจะเปลี่ยนทิศทางจับ จะไม่เกิน2จังหวะจะไม่เกิน2จังหวะในการเล่นนะครับจับ1จังหวะ2จังหวะบางทีก็เล่นหลายครั้งที่เล่นจังหวะเดียวนะครับมีบางจังหวะที่เล่น2จังหวะอย่างเงี้ยจับบอล1 2อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจับบอลเล่นบอลจังหวะเดียวสวิตช์บอลเร็วเพื่อให้บอลเดินทางเร็วครับเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะผมย้อนให้ดูนะ จังหวะนี้นะครับ เล่นบอลจังหวะเดียวเห็นไหม1 2เห็นไหมครับดูจังหวะเขาจับ1 1จังหวะเห็นไหมฮะ1 2เห็นไหมครับ เขา แม้แต่การเซตเกม เกมบิวอัพขึ้นมาเขาจะเล่น ไม่เกิน 2 จังหวะ สังเกตส่วนใหญ่เลย 1 เห็นไหมครับ สวิตช์มา 2จับมา 1 2แล้วก็เปลี่ยนแกนเห็นไหมครับ เล่นบอลจับ 1 2 1 2 บางทีก็เล่นบอลจังหวะเดียวสวิตช์บอลจังหวะเดียว เพื่อให้บอลมีโมเมนตัมทิศทางในการเดินทางมันเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูอีกหนึ่งจังหวะนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าสไตล์ของอุซเบย์มันก็จะเป็น คือมันไม่ใช่สไตล์อุซเบย์หรอก บอลระดับสูงอ่ะก็เล่นประมาณนี้แหละ ในการไล่บีบไล่ press อะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวะนะครับ <coughs> ที่เรานะครับ ในการโดนไล่ต้อนนะครับนะฮะเดี๋ยวจะสังเกตนะครับ เห็นไหมครับว่าทางด้านของอุซเบย์นักเตะอุซเบย์ก่อนที่บอลจะมาถึงเราอ่ะ ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าก่อนที่บอลจะมาถึงเขาเข้าถึงตัวตลอดเลย วิ่งเข้าหาตลอดเลย วิ่งเข้าใส่ตลอดเลย อันนี้ก็เป็นหนึ่งจังหวะเห็นไหมครับพอส่งปุ๊บบอลยังไม่ถึงเท้าเลย บอลยังไม่ถึงเท้าเข้าถึงตัวเราละเห็นไหมครับเขาอ่านเกมหรอปุ๊บมาดูอีกหนึ่งจังหวะนี่ดูจังหวะนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะไล่ทุกตัว ไล่บี้ทุกตัวเลย ไล่บี้เราทุกตัวเลย เราส่งไปอีกจุดหนึ่งมันก็มีตัววิ่งเข้ามาเข้าถึงตัวเราตลอดเลย ในระยะกระชั้นชิดตลอดเลยนะครับมาดูปุ๊บไล่ต้อนเรานะฮะพอเรา ส่งมาอีกจุดหนึ่งเห็นไหมครับ ก็วิ่งเข้าหาอีก เห็นไหมครับว่าทางด้านของ ระดับสูงอ่ะมันจะประมาณนี้หมดเลยเล่น press เล่นไล่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับปุ๊บ เห็นไหมครับ จะมีตัวเข้าหาเราตลอดเลยเข้าประกบเข้าตันเข้าเขาเรียกว่าเข้า tackle เราตลอดเลยนะครับเราทำให้เราเล่นยากในการที่จะพลิกตัวพลิกหันหน้าไปหา มุ่งหน้าเข้าหาประตูของทางด้านอุซเบย์เนี่ยยากมากเลย นะครับ จังหวะนี้ฟึบเห็นไหมเข้าถึงตัวตลอดฟึบในจุดสุดท้ายเราก็โดนบีบจนจ่ายพลาดเห็นไหมครับ บีบจนจ่ายพลาดนะครับฟึบเข้าหาเราตลอดนี่ฟึบเข้าหาเราตลอดเห็นไหมครับ เข้าหาบอลตลอดวิ่งเข้าหาบอลทุกตัวนะครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องเรียนรู้วิธีการขยับเข้าหาตัวซึ่งมันใช้พลังงานเยอะนะ ถามว่าวิธีการเล่นแบบนี้มันต้องบีบไล่พร้อมกันด้วยนะครับบีบไล่พร้อมกันด้วยอันนี้สำคัญมากนะครับ สำคัญมากเนี่ยครับโดนไล่เข้าถึงตัวเข้าถึงตัวจนสุดท้ายเราออกบอลเสียจนได้เขาเรียกว่า pressing trap ในตัวไปเลยนะครับก็คือออกบอลเสียก็คือโดนดักเก็บอย่างเดียวนะครับ <coughs> อันนี้ก็มาดูอีกจังหวะหนึ่งนะครับอันนี้ก็โดนไล่บีบต้อนเหมือนกันนะครับ ฟึบเห็นไหมครับพอออกบอลมาฟึบ เห็นไหมครับเข้าหาตลอด นี่ปึ้งโดนตัดได้เลยใช่ไหมครับโดน tackle ตัดเลยอันนี้ก็เป็นจังหวะสวนนะครับตัดสวนไปนะครับ มาดูอีก จังหวะ ในการวิ่ง hunter ตัวไล่ล่าเห็นไหมครับ เขาจะไม่รอบอลนะท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าจะวิ่งเข้าหาตลอดอ่ะปุ๊บอ่ะตัวเข้าใกล้บอลที่สุดโมเมนตัมบอลวิ่งเข้าหาเพื่อเห็นไหมวิ่งให้เราออกบอลเสียเห็นไหมครับปุ๊บ pressing trap เสียบอลเสียปุ๊บก็โดนดักจ่ายพลาดจ่ายไม่แม่นก็คือจบอ่ะเสียนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวะเห็นไหมครับ นักเตะ ระดับเอเชียหรือว่าอย่างของอุซเบย์ที่เราเจอล่าสุดเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่ากรณีศึกษาได้ดีเลยเห็นไหมครับเขาลุมตลอดเห็นไหมครับ เขาไล่ลุมตลอด ไล่เขาเรียกว่าเล่นเป็นฝูงอ่ะไล่ลุมเป็นหมาป่าเล่นเป็นฝูงเป็นไฮยีน่าอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับ ลูกนี้เราก็โดนบีบจนเสียนะครับโดนลุมจนเสียที่จริงจังหวะนี้มันต้องมีตัว support play เนาะ ตัวเล่นจังหวะ ช่วยกันเล่นเนี่ยโดนลุมนะฮะลุมกินโต๊ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกจังหวะที่โดนลุมเห็นไหมครับ ปิดทางต้อนจนแบบว่าไม่มีทางออกเลย นะครับอันนี้น่าจะเป็นลุงรัดมั้งเนี่ยนะครับเนี่ยจะลุยไปคือถ้า3ตัวอย่างเงี้ยท่านผู้ชมครับ3ตัวอย่างเงี้ยคุณต้องเมสซี่อ่ะ ต้องเป็นระดับเมสซี่อ่ะ3ตัวอย่างเงี้ยถ้าเป็นเมสซี่นะก็ไปได้ครับไปต่อได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลี้ยงหลบ3หลบ4ได้แต่เราไม่ใช่เราต้องเล่นให้เป็นระบบมากกว่าในการเล่น support play กันอ่ะเนี่ยเราโดนไล่ต้อนจนแบบว่าโดนบีบขนาดนี้เนาะ นะครับโดนบีบตลอดเขาวิ่งขยับเข้าหาตลอดวิ่งขยับเข้าหาบอลตลอดนะครับเขาไม่ได้ว่าคนนึงเดินคนนึงไล่นะเขาไล่ทุกตัวใช่ไหมครับเขาไล่บีบทุกตัว ในการเล่นนะครับ อ่ะอันนี้เป็นอีกช็อตหนึ่งจังหวะคือจังหวะเนี้ยเอาง่ายๆเรื่องการวิ่งเข้าหาบอลอะไรอย่างเงี้ยการอย่างลูกเนี้ยลูกนี้ เหมือนสกัดเหมือนจังหวะที่สกัดแล้วบอลโด่งลงมาอันนี้ใครวะ ใครไม่รู้อะปฐมพลหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยให้ จังหวะลูกกลางอากาศโอเคเราอาจจะอ่อนแต่อย่างน้อยที่สุดคุณต้องขึ้นแล้วจังหวะเนี้ย ดูจุดตกใช่ไหมแล้วก็ขึ้นอ่ะเนี่ยก็ปล่อยให้ ทางด้านของ นักเตะอุซเบย์คุณเทคเข้าไปโหม่งอย่างน้อยที่สุดเรามันตัวสูงกว่าเราใช่ไหมเราขึ้นอ่ะเราขึ้นเบียดกับมันอ่ะเบียดกับมันให้มันโหม่งยากอ่ะ ยังจะดีกว่าให้มันแบบว่าขึ้นมาโฉบแล้วมาโหม่งส่งแล้วเล่นบอลโต้ใส่เราอะไรอย่างเงี้ยนะ ของเราไม่ขึ้นอันนี้เหมือนไม่รู้ว่าแหยงกลัวเปล่าวะไม่รู้นะ นั่นแหละครับ การเข้าหาบอลของเรามีปัญหาเนาะในเรื่องของการขยับเข้าหาบอลเนี่ยจะมักจะรอบอลแล้วก็รอบอลให้มาหาตัวนะครับไม่เหมือนนักเตะระดับ เขาเรียกว่าระดับสูงที่เขาขยับเข้าหาบอลตลอด อันนี้เป็นอีกช็อตหนึ่งที่อุ้มธีราทรจ่ายมาให้ปฐมพลหรือเปล่าเนี่ยแต่จับบอลลั่น คือจังหวะ เขาเรียกว่าระดับเอเชียเนาะมันต้องเล่นละเอียดกว่านี้เนาะในเรื่องการจับ บอลส่งบอลเนี่ยคืออุ้มไม่ได้ คืออุ้มก็ส่งปกตินะส่งปกติเหมือนเล่นในเจลีกไงท่านผู้ชมก็สังเกตได้ว่าบอลเจลีกแม่งมันส่งประมาณนี้เลยคือส่งประมาณนี้เขาก็รับส่งได้ปกตินิ่งๆจับบอลนิ่งๆเนี่ยปุ๊บจับบอลลั่น เอาไม่อยู่นะครับ ปฐมพลต้องซื้อเครื่องเนี้ยเขาเรียกว่า launcher เครื่องเนี้ยเดี๋ยวผมเอามาประกอบเขาว่าตัว launcher ในการที่ว่าฝึกซ้อมในการจับบอลเนาะเงี้ย เพิ่มความเร็วไปว่าจับบอลประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็ปรับให้ความเร็วประมาณบอล speed บอลในระดับเอเชียหรือว่าบอลเจลีกเงี้ยให้มันจับบอลได้จับไปตีเส้นวงกลมก็ได้แต่ให้จับนิ่งๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็แรงไปเนาะ100 กว่า100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ก็แรงไป เอาที่ระดับสูงเขาเล่นกันอ่ะจ่ายเงี้ยจับบอลฝึกจับบอลอย่างเงี้ยให้ปฐมพลไปฝึกจับบอลอย่างเงี้ยเนาะนะซื้อสักเครื่องให้ปฐมพลสักนิดนึงเนาะจะได้เขาให้เขาไปฝึกนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งจังหวะนะครับในเรื่องของการเล่น อันนี้เรื่องของการเล่น one two เนาะ one two อ่ะ1 2 1 2ในเกมเอเชียนคัพเนี่ยโอ้โหผมเห็นบ่อยมากเลยหลายๆทีมเลยหลายๆทีมซึ่ง เราอยากเห็นบอลไทยเล่นอย่างนั้นเยอะๆเนาะเยอะๆบ้างนั่นเองนะครับการเล่นบอล one two เนี่ย คืออยากเห็น 1 2 จังหวะเคลื่อนที่ตามวิ่ง overlap อะไรอย่างเงี้ยเงี้ยเล่นอย่างเงี้ยเงี้ยท่านผู้ชมดูจังหวะคืออุซเบย์อ่ะผมเห็นบ่อยมากเลยเห็นตอนที่เจอเราอ่ะโอ้โหมันเล่นบอล one two เก่งมากเลย จังหวะเนี้ยมันใช้สูตรหลายรอบจังหวะนี้ก็เกือบไปเกือบเล่น one two จังหวะเนี้ยก็เกือบไปอ่ะเนี่ยครึ่งหลังก็โดนก็เล่น one two เหมือนกันให้แล้วเติมให้แล้วเติมอันนี้ก็เล่นกัน2คนนะครับกองหลังเราก็ เข้าบอลช้านะเนี่ยเนี่ยปุ๊บปุ๊บเห็นไหมครับเขาเล่นกัน one two one two เห็นไหมครับมันต้องมาจากการฝึกซ้อมไม่ใช่เฉพาะอุซเบย์ท่านผู้ชมครับ ทีมใหญ่ๆทีมใหญ่ๆที่เราเจอในระดับเอเชียเขาเล่นกันอย่างนี้หมด one two อ่ะซึ่งบอลไทยหาดูได้น้อยมากอ่ะนัดที่ย้อนไปนัดที่เราเล่นกับซาอุก็ได้อ่ะ นัดที่เราเล่นกับซาอุเห็นไหมเนี่ยเขาก็เล่น one two อย่างนี้เห็นไหมซึ่งเราต้องเล่น one two อย่างนี้บ้างนะครับในการทะลุทะลวงดากอะไรเงี้ย จังหวะเนี้ยอันนี้ดีที่เรายังตัดบอลได้นะการเล่น one two เนี่ยเนี่ยเล่น ชิ่ง1 2 3เล่น3 third man running overlap อะไรเงี้ยการวิ่งไปข้างหน้าอย่างเงี้ยบอลไปข้างเนี่ยบอลมันถึงจะไปข้างหน้าการเล่นแบบเนี้ย มันไม่ใช่ว่าบอลส่งคืนหลังอย่างเดียวใช่ไหมครับ นั่นเอง อันนี้ก็เป็นในส่วนของเราในช่วงครึ่งเวลาหลังต้องบอกงี้ว่าพอเอาตัวหลักลงมาตัวจริงมา ความแบบว่าเล่นบอลจังหวะเดียวเริ่มมี เอาตัวหลักลงมาอันนี้ก็เป็นช่วงครึ่งหลังเราเล่นพอจะเห็นได้เห็น ในเรื่องของการเล่นบอล one two จังหวะเดียวบ้างอันนี้ก็เป็นสุพนัทมั้งเนี่ยสุพนัทขึ้นเกมมาให้เนี่ยปึ้งเนี่ยเห็นไหมครับ เล่นบอลแล้วก็วิ่งเติมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับไปข้างหน้าเห็นไหมครับพอเป็นนักเตะที่เล่น ที่เป็นตัวหลักอ่ะมันก็จะเริ่มแบบว่าเล่น one two เป็นใช่ว่าเราจะเล่นไม่เป็นนะเราก็เล่นเป็นแต่เราใช้น้อยไปหน่อยเนาะในการเล่นสไตล์เนี้ยอันนี้ก็เป็นจังหวะที่เขาเรียกว่าสวยๆพอตัวหลักลงมาท่านผู้ชมครึ่งหลังอ่ะ มันทำให้แบบว่ารูปเกมเราดูดีขึ้นแล้วก็เล่นบอลจังหวะเดียวได้เนียนขึ้น ได้เนียนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอันนี้ก็เป็นจังหวะที่เราได้ประตูนะครับ 1-2 จังหวะ 1-2 เห็นไหมครับเล่นบอลจังหวะอุ้มอ่ะ อย่างอุ้มอย่างสุภโชคอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้มันเล่นเจลีกมันรู้ sense กันอยู่แล้วการเล่นบอลจังหวะเดียวอ่ะมันได้อยู่แล้ว เล่นร่วมกับสุภชัยสุภชัยก็รู้ sense ปุ๊บเล่นบอลจังหวะเดียวเห็นไหมฮะ เคาะบอลจังหวะเดียวขึ้นที่ตามเห็นตลอดเห็นไหมครับลูกนี้ก็ ยิงได้ประตูลูกนี้สวยนะครับถือว่าชื่นชมนะพอเป็นครึ่งหลังมันเป็นครึ่งตัวหลักไงตัวหลักมันจะเล่นเริ่มเร็ว speed บอลครึ่งหลังอะเราจะเร็วขึ้นเพราะว่าตัวหลักเราเล่นถือว่าโอเคนะครับในเรื่องของการเล่นบอล one two จังหวะเดียวอะเพราะว่ามันต้องชิงกันที่จังหวะแบบนี้อยู่แล้วนะครับ มาดูในส่วนของจังหวะที่เราเสียประตูกันบ้างเนาะเสียประตูก็จะเป็นจังหวะที่เราต้องบอกว่าเราผิดพลาดในเรื่องของการ man mark เนาะ man mark หรือว่าการวิ่งตามตัวประกบนั่นเองนะครับในฝั่งซ้ายนะครับก็โล่งๆเลยทีเดียวนั่นเองนะครับในการสวิตช์บอลของทางด้านอุซเบกิสถานนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับการประกบก็ดูท่านผู้ชมก็เห็นว่าพื้นที่เปิดมากเลยทางฝั่งกระโน้นอะฝั่งกระโน้นอะไอฝั่งขวาเนาะฝั่งขวาบุกจากฝั่งขวาของอุซเบย์เนาะนั่นเองนะครับในการประกบตัวเห็นไหมครับ มีช่องเห็นไหมครับมีช่องมีโอ้โหทางโล่งๆเลยนะครับนะฮะการ mark man สำคัญมากนะครับในการจังหวะนี้ก็โดนหลุดไปนะครับโดนยิงไปครับ ลูกนี้ถามว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ จะทำอย่างไรจังหวะเนี้ยจังหวะที่โดนยิงเนี้ยจะทำอย่างไร นั่นก็คือว่าจังหวะนี้น่าจะเป็นปฐมพลหรือเปล่าปฐมพลต้องวิ่งเข้าอ่ะต้องอย่ามองแต่บอลเนาะเพราะถ้าดูจังหวะเนี้ยถ้าดูอย่างเงี้ย ดูจังหวะเนี้ย เรานักเตะส่วนใหญ่เราก็จะมองแต่บอลแต่ตัววิ่งอ่ะตัววิ่งอ่ะเราไม่สแกนเลย เราไม่สแกนตัววิ่งเลยปุ๊บโยนมาก็โอ้โล่งๆเลย หลาตัดหลังลายมานั่นเองนะครับจังหวะนี้ปฐมพลต้องเฉลียวใจแล้วว่าเอ้ยฝั่งซ้ายมีเติมเปล่าวะแล้วก็วิ่งตามตัวประกบมันจะทำให้ออกบอลยากปุ๊บ ตามตัวประกบปุ๊บมาถึงตรงนี้ใช่ไหม มาถึงตรงนี้สมมุติว่าถ้ามันแบบว่า เกิดจังหวะนี้อุ้มธีราทร แพ้จังหวะนี้หรือว่าเอาชนะ อุซเบกิสถานไม่ได้นักเตะอุซเบกิสถานที่แบบว่าพับบอลสมมติว่าพับเดี๋ยวนะพับบอล เดี๋ยวนะ พับบอลจังหวะเนี้ย พับบอลจังหวะเนี้ยชิงจังหวะเนี้ยแล้วก็หลุดมายิงได้อย่างเงี้ยถ้าเหตุการณ์มันย้อนไปได้ สมมติปฐมพลใช่ไหมครับวิ่งไล่ตามตัวประกบมาอยู่วิ่งเห็นพี่อุ้มวิ่งเข้าชนละ ทางด้านของปฐมพลวิ่งสอดซ้อน วิ่งเข้ามาเขาเรียกว่าอีกชั้นหนึ่งอ่ะอีกชั้นหนึ่งผมว่ายังทันจังหวะที่บอลกำลังชิงจังหวะโหม่งกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าปฐมพลไม่วิ่งจ็อกก่อนนะอย่างเงี้ยจังหวะนี้ก็ถ้าดูจากภาพช้า มันไม่ทันแล้วอะเพราะว่ามัวแต่มองบอลเนาะมัวแต่มองบอลแล้วก็ไม่ดูตัววิ่งนะครับอ่านเขาเรียกว่าอ่านทางบอลไม่ขาดนะครับเห็นไหม แล้วก็ไปชะลอนะครับที่จริงจังหวะนี้มันบอลเหินมาเนี่ยทางด้าน คนที่ใกล้ที่สุดก็คือปฐมพลเนาะในการที่จะวิ่งซ้อนมาเพราะว่าอยู่ฝั่งซ้ายไงฝั่งซ้ายหรือว่าเขาบุกฝั่งขวามาถ้าอย่างที่ผมบอกทำกราฟิกอะถ้าปฐมพลย้ายมาอยู่ตรงเนี้ยซ้อนตรงเนี้ยผมคิดว่าก็จะบล็อกได้ทันอยู่บล็อกการยิงได้ทันอยู่นั่นเองนะครับในเรื่องของการวิ่งประกบห่างจังหวะนี้ก็พลาดในเรื่องของการ man mark เนาะนั่นเองนะครับ อีกจังหวะนี้อันนี้ก็เป็นจังหวะที่เราเพิ่งดีใจ ยัง ไม่ทันตดยังไม่ทันหายเหม็นนะครับ ก็โดนจังหวะนี้ก็เคาะบอล จังหวะนี้วิเคราะห์ว่า เราปล่อยให้เขาเล่นนานเกินไป ผมมองว่า ปล่อยให้เขาแบบว่ามีโอกาสพลิกอะพลิกยิงอะซึ่งล้อมหน้าล้อมหน้าล้อมข้างล้อมเป็นแอ่งกระทะเนี้ย เราอะ ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเข้าสักตัวหนึ่งละเพื่อดีเลย์ในการเล่นในการที่จะตวัดยิงเขาใช่ไหมครับ จังหวะเนี้ย อันนี้เราเข้าช้าไปหน่อยในเรื่องของการที่ว่าเข้ามาบล็อกทางบอลเนาะเนี่ยยังปล่อยให้เขาเล่นนะครับเนี่ยปล่อยให้เขามีจังหวะได้ม้วนเนาะ แล้วก็ยิงง่ายๆเลยดูจังหวะนี้นะครับ ก็ยิงเสร็จแต่ถ้ามาดูเปรียบเทียบกับพวกบอลกองหลังญี่ปุ่นนะครับกองหลังญี่ปุ่นอ่ะเอาหน้าที่ใกล้สุดนัดเมื่อวานที่ผ่านมาอย่างญี่ปุ่นกับบาเลนอย่างเงี้ยแถว2เนี่ยจังหวะแถว2เนี่ย ถ้าใครติดตามบอลญี่ปุ่นนะสไตล์บอลบล็อกการบล็อกบอลญี่ปุ่นอะ แบบว่าเขาไม่ให้ได้ยิงง่ายๆเอาง่ายๆอย่างบอลญี่ปุ่นนี่ยิงยากนะครับถ้าเจอบอลญี่ปุ่นเพราะว่ามันบล็อกทางบอลดีมากกว่าจะถึงมือผู้รักษาประตูไม่ง่ายๆนะต้องผ่านแนวรับของ ตัวเกมรับของทางด้านญี่ปุ่นก่อนอันนี้ผมเอามาให้ดูตัวอย่างเปรียบเทียบนะว่าเนี่ยจังหวะนี้คือยิงแถว2ของทางด้านบาเรนเนาะบาเรนเนี่ยเห็นไหมครับว่าเขาจะไม่ ปล่อยให้แบบว่าได้เข้าบอลเขาเรียกว่าได้มีเวลาคิดม้วนยิงเหมือนจังหวะของเราเนี่ยม้วน380 องศาเนาะแล้วก็ยิงได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ของญี่ปุ่นตัวบีบมันก็จะมีตัวบีบแถว2อยู่แล้วก็วิ่งเข้าหาเลย วิ่งเข้าหาแล้วพยายามบล็อกนะครับจังหวะนี้อาจจะ หลุดเข้าไปแต่ก็ยังเซฟไม่ได้เพราะจังหวะบอลมันเบาแต่ผมเห็น สไตล์บอลญี่ปุ่นนะเขาจะไม่ให้ยิงแถว2ง่ายๆเขาจะมีวิ่งเข้ากดดันวิ่งเข้าบล็อกตลอดเลย1ตัว2ตัวอย่างเงี้ยจะติดตลอดเลย จะติดตลอดจะยิงยากมาก ยิ่งถ้าเราไปเจอบอลญี่ปุ่นแม่งยิงยากนะครับ อันนี้ก็มาเปรียบเทียบให้เห็นว่าเอ้ยจังหวะอย่างเงี้ย มันต้องเข้าหาแล้วเข้าหาอย่างน้อยเข้า1ตัวซ้อนอีก1ตัวอะไรอย่างเงี้ยอย่างญี่ปุ่นเนี้ยเขาจะพอจะกำลังจะ หันหน้าเข้าหาประตูอ่ะหันหน้าเข้ามาหา คู่แข่งหันหน้าเข้าหาประตูแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขารู้ละว่าแม่งมันจะต้องทำเกมบุกหรือว่าทำการยิงแน่นอนหรือว่าจะส่งอะไรก็แล้วแต่ถ้าเริ่มจะตั้งป้อมยิงอ่ะเขาก็อ่านอิริยาบถใช่ไหมเขาก็วิ่งเข้าหาเลยวิ่งเข้าหาเพื่อบล็อก อย่างนั้นประมาณนี้เนาะผมก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะก็เอามาวิเคราะห์ให้เห็นเรียนรู้เนาะว่าแล้วปรับปรุงเนาะในสิ่งที่เราแบบว่าอะไรที่มันดีอยู่แล้วเราก็ต่อยอดแค่นั้นเองแล้วก็อะไรที่มันยังมีข้อบกพร่องแล้วก็มาปรับปรุงแล้วก็ต่อยอดผมเชื่อแน่ว่า เราเล่นได้ครับแต่ขอให้เราแบบว่า training ดีๆเนาะ training ฝึกซ้อมดีๆนั่นเองครับเรื่องพละกำลังในการที่จะเอามาใช้ด้วยนะครับเพราะบอลเอเชียมันใช้พละกำลังเยอะมากการวิ่งเคลื่อนที่การวิ่ง overlap การวิ่ง pressing อะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้เยอะ basic บอล basic ในการรับส่งบอลอะไรอย่างเงี้ยการเคลื่อนที่การเล่นกันเป็นกลุ่มการเล่นกันเป็น ทีมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าฝึกดีๆผมเชื่อว่าถ้ามีเทรนเนอร์ดีๆ หรือว่าโค้ชดีๆในการ train ดีๆ ในระดับสูงอ่ะผมว่าเรายกระดับได้นักเตะเราไม่ใช่ว่าไม่เก่งเลยไม่ใช่อย่างนั้นเรียนรู้ได้ครับขอให้นักเตะเหล่านั้นเป็นชาที่ไม่ล้นแก้วเนาะแบบว่ารับเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานั่นเองครับเหมือน AI เนาะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานั่นเองอ่ะฝากไว้เนาะเผื่อเป็นประโยชน์นั่นเองนะครับว่าพัฒนาต่อไปสำหรับทีมชาติไทยเรานั่นเองครับท่านผู้ชม